อะไรนะ1,000คนแบบเนี้ยดูจะจัดการเอง
ผมได้ค่าจ้างแค่วันละ300 บาทเองครับ
นั่นมันก็เรื่องของคุณสิคะฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วย
ต้องขอโทษด้วยนะครับทั้งสองท่าน พอดีอาหารจานนี้ผมเสิร์ฟผิดโต๊ะครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อน อร่อยดีนะเนี่ยงั้นเอาไว้เนี่ยแหละเดี๋ยวฉันกินเอง
ขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับ ขอให้ทั้งสองคนทานให้อร่อยนะครับ ครับ
อืมอร่อย ปาล์มอิ่มยังอะ
อิ่มแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูหนังกันต่อไหม
อืมได้สิงั้นพี่เรียกเก็บเงินเลยนะ อ่าน้องครับน้องครับ คิดเงินเลยครับ
นี่ครับทั้งหมด 1,000 บาทครับผม
อะไรนะ1,000ฉันสั่งบนโต๊ะนี้แค่นี้เนี่ยนะ1,000 บาทอีกอย่างนะนี่แกก็เป็นคนเสิร์ฟผิดไม่ใช่หรอ
คุณผู้หญิงครับต้องขอโทษด้วยนะครับคือเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าผมเสิร์ฟผิดแต่คุณผู้หญิงบอกว่าให้เอาวางไว้เลยเนี่ยครับ
ฉันบอกให้แกเอาวางไว้ก็จริงแล้วแกจะไปคิดรวมเพื่ออะไรเนี่ยฉันไม่ได้เป็นคนสั่ง นี่แกตั้งใจเสิร์ฟผิดเพื่อที่จะคิดเงินเพิ่มใช่ไหม
ฮะปาล์มไม่เป็นไรหรอก พอเถอะนะ เพราะยังไงพี่ก็เป็นคนจ่ายอยู่แล้วอ่ะ1,000ใช่ไหมครับนี่ครับ
คนแบบนี้ดูจะจัดการเองดูจากบนโต๊ะอาหารเนี่ยก็น่าจะประมาณ800กว่าบาทไม่ถึงพันด้วยซ้ำ เล่นผิดคน ออกไปสิ
คุณผู้หญิงครับอย่าทำแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ ส่วนที่มันขาดไปผมก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบนะครับ แล้ววันหนึ่งอ่ะ ผมได้ค่าจ้างแค่วันละ300 บาทเองครับ ถ้าเกิดผมต้องรับผิดชอบ200แบบนี้ผมก็เหลือแค่100 บาทเองนะครับ
นั่นมันก็เรื่องของคุณสิคะฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วยเสิร์ฟผิดเองก็รับผิดชอบด้วยตัวเองไปสิ ไปดีกว่าพี่ป๊อปเสียเวลา ไปดีกว่าพี่ป๊อปเสียหลัก พี่ป๊อปคะพี่ป๊อป คือว่าวันนี้หนูดีใจมากเลยนะที่พี่ยอมมาทานข้าวกับหนูอ่ะ งั้นครั้งหน้าเนี่ยเราจะนัดกันอีกทีวันไหนดีคะ
ปาล์ม พี่ไม่คิดเลยนะ ว่าปาล์มจะเป็นคนที่ใจแคบขนาดนี้ ปาล์มต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างสิปาล์ม
เดี๋ยวนะคะ หนูก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่
ไม่ได้ทำอะไรผิดงั้นเหรอ พนักงานเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาเสิร์ฟผิดโต๊ะแต่พอเขาจะยกกลับ ปาล์มบอกให้เขาวางไว้ตรงนั้น แล้วปาล์มก็ไปชิมไม่ใช่เหรอปาล์ม แล้วเขาก็คิดค่าอาหารรวมไปด้วยเขาผิดตรงไหนอะปาล์ม ปาล์มต่างหากที่ผิด แล้วเมื่อกี้ถามว่าไงนะ ครั้งต่อไปนัดมันไหนกันเหรอ <laughs> ไม่มีวันหน้าแล้วล่ะ
พี่ป๊อป
ทุกคนครับคิดว่าสิ่งที่ผมเพิ่งทำไปถูกต้องไหมครับ ฝากคอมเมนต์หน่อยนะ